บ้าฝนสิบ่ตกสิพญาเล่นมื้อนี้แหม่ก็คือมั่งสิ
โอ้ยตกก็บ่ย่านดอกกูมีรถดีรถงามเนาะ
เจ้าได้จะเคี้ยวแล้วมื้อนี้นะ
ได้สองคิวเฮ้ย
โอ้ขอพระได้จะเคี้ยวอยู่
คิวแรกไปส่งนักเรียน
เคี้ยวสองเจ้าได้ไผบัดนี้ไปส่งไก่อยู่บ่
กูไปบนแล้วไทยรอสะพานไทยเล่าหมดแล้วเนาะ
ป้า ดลูกผู้โดยสารมื้อนักท่องเที่ยวกับวันหยุดคือมาเงียบมามิดมามีแท้เอาแต่มาละตอนสองคนแม่กับลูกมาแต่ไสละบัดนี้
เชิญครับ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 
ขั้นรถ
เชิญครับ
เอาสิไปใส่เอาสิไปใส่
มาจ้ามาจ้าแม่
มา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 ครับแม่กับลูกสิไปใส่นอ
สิไปใส่จ้า
เอาคุณแล้วสิไปอันเที่ยว
มามาเลยครับนี่สีส้ม
ขั้น
รถแรงไม่รุ่นครับรถแรงครับผม
เอารถแรง รถแรงนะแม่แม่
เฮ้ยรถแรง
โอ้ยโดดแรกกับไปบ่หอดใส่ดอกแม่เอ้ยผีมาคัดนี่สีฟ้าสดใส
ได้อีก โอ้คันนี้สีฟ้าสดใส
งามมาสั่นผู้ใดได้ขึ้นแล้วมีโศกมีไส้
เอาเอ เอาเดี๋ยวคันนี้บ่หันมีมีไส้พนาเฟ่มาสีฟ้า
นี่ ไปว่าสั่นไปฮอดผู้ใดสุดทีบทวีปแม่เอ้ยไปได้
โอ้ ดี
สีส้มขึ้นแล้วได้รางวัลที่หนึ่งเมียบ้าน
เมิดมอง
เอาสีสมขึ้นแล้วได้รางวัลที่หนึ่งสันบอก
สู่คน มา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 
สีฟ้าแห่งได้โศกได้ไส้ไปทางไหนหลุมแต่ขุมบ่อเงินบ่อข้ามมาทางที
เอา
อ้าว
เอาคือเราเป็นตะไปขั้นนี้แถเบ้
แล้วมึงเห็นทั้งสี่มีปัญหาเลยแหละ
เลี้ยงอาหารฟรีเลี้ยงอาหารฟรีพร้อมขั้นนี้
เอาตี
บริการนักท่องเที่ยวถึงใจเอาอีขึ้นเลยนะขึ้นขึ้นขึ้น
สมาดีเลย ได้กินข้าวพร้อมพนาเฮา
บ่ขี้ดับ
เออไปไปเฮา
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำพร้อม
ขึ้นว่าไร
ไปไปขั้นนี้ดอก
ขั้นนี้นะ
มึงมีคุยกันกับกูก่อนเพื่อการเข้าแถวนี่
เออ
ต่อคิวสองแถวนี่ เขาต้องเฮ็ดตามกฎตามกติกาเลย
เจ้าอย่ามาเบาดูเจ้าได้สองคิวหรอกครับพระได้จะคิว
มึงมาสวยเนาะมึงมา
สวยบ่สวยก็สร้างแล้วคอยอยู่ทางหน้าเจ้าอยู่ทางหลังคอยมาอยู่ทางหน้าผู้ทางหน้าต้องได้ออกผู้ทางหลังก็ต้องคา
มึงมาจอดก่อนกูเห็นหยังมึงต้องอยู่ท้ายกูดิ
เอา กระบอกพญายเล็กจะก็บอกไปเนาะจะมาจะได้สองคิวหรือว่ามันบอกเขาพระได้จะคิวไหม
ว่าได้คิวก็สร้างแล้วมึงต้องมาจอดตัวกูมึงจอดคิวมึงคิวมึงอยู่ทางหลังแต่มึงมาจอดทางหน้าซื่อๆได้เดี๋ยวนี้ไหม
เจ้าเป็นบ้าเนาะข่อยมากวนเจ้าข่อยมาแล้วข่อยก็มาจอดทางหน้าแล้วบัดนี้เจ้าไปส่งบ้านนักเรียนถึงทางไหนเจ้าก็มาจอดต่อหลังข่อยสั่นตัว
มาครับมาครับ สิได้ไปบ่ล่ะเฮา มาครับมาครับหามีปัญหา
มา
เจ้าจะไม่กวนประสาทข่อยนี้
บายโอ้ส้มกันกัน
ข่อยจะไปส่งผู้โดยสารไปแทงฟ้าว
ค่อยๆเว้ากันค่อย
แม่แม่ได้มองไปไหมค่ะ
เอาไปไปฉันสิไปไปไป
ที่ไปใช้ก่อนแม่
เว้ากันถือกันและติ
เธอกันแล้วค่ะแล้วต้องตั้งยากค่ะพ่อใหญ่นี่
ว่ามีปัญหากันตัว
ผู้ใดมาขี่ขั้นสีส้มให้ขี่ฟรีแถมกันอีกสองร้อย
ไปฉันเฮาไป
จะมาบอกเป็นตานายแท้ แม่เหนียวไปคอยนั่งน้ำแน่สั่นก็เอาให้เงินสองร้อยอยากได้เงินสองร้อยน้ำเหล้าคือกัน
ไป เอาสร้างว่าแถวบัตรนี่เอา
กูจะ
รถข่อยบ่ออกก็ได้เมื่อนี่
ได้สองร้อยได้สองร้อย
ข่อยจะได้สองร้อยน้ำเจ้าออกมา
โอ้ยมาขี่รถกูยังขี่ไม่
เอาเจ้าบอกเองว่าเป็นบอกซีซี่ได้เงินสองร้อยพร้อม เอามา
โอ้ยเสียใจรถกูว่าไปรถกูห้างแล้ว
หันแม่ แต่นี่ก็ยังบ่ไปอยู่
อ้าว
รถกูห้างแล้ว
มามามาขึ้นมาพี่มาขึ้นมาพี่
รถห้าง
ซารถห้าง
ละบานนี่
พี่คันนี้มาโหลด
ไม่ได้ไปใส่มาใส่ดอก
ไปถึงไหนถึงนั่นมามามาค่ะ
แล้วก็ว่าสองร้อยแล้วก็ว่าให้ขี่ฟรีอยู่นี่เอา
โอ้ยรถเก่าแล้วตั้งแต่พูดตั้งแต่ตั้ง
แต่สภาพเป็นไม่ได้ไปใส่มาใส่เลยแม่
อืม ตั้งแต่ตั้งเมี่ยงคุณแม่
เอา
ไปไป
เจ้าจะมาหัวรถข่อยยังมาดีนะ
กูเป็นแอดรถไม่อีไหม
ไปดูรถเจ้าของจะมาวุ่นวาย
ไปไปใส่ดอก
รถเขาว่าสั่นร้อยยี่สิบ
ไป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 
ไปกูก่อนเถอะ